สวัสดีทุกคนวันนี้เรามีโอกาสพิเศษที่จะพาทุกคนไปรู้จักกับรถแทรกเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดจากค่ายคลาสกับ Claas Mini Tractor 2025 ที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การใช้งานเกษตรสมัยใหม่ ขนาดกระทัดรัดแต่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีและสมรรถนะที่น่าประทับใจ เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Claas Mini Tractor 2025 มาในลุคที่ทันสมัยและโฉบเฉี่ยวกว่าที่เคยเห็นในรถแทรกเตอร์ขนาดเล็ก ตัวถังมีการออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์เพื่อช่วยให้การเคลื่อนที่มีความลื่นไหลและประหยัดพลังงานมากขึ้น กระจังหน้าดีไซน์ใหม่พร้อมไฟหน้าเลดความสว่างสูงให้การมองเห็นชัดเจนแม้ในสภาพแสงน้อย ล้อและยางถูกออกแบบให้มีความแข็งแรงและทนทาน สามารถใช้งานได้ทั้งในพื้นที่ราบและพื้นที่ขรุขระ ในด้านสมรรถนะ Claas Mini Tractor 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลรุ่นใหม่ที่ผ่านมาตรฐานการปล่อยมลพิษล่าสุด ให้กำลังขับเคลื่อนสูงในขณะที่ประหยัดน้ำมัน ระบบเกียร์ถูกปรับปรุงให้เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลและแม่นยำ รองรับทั้งงานไถพรวนงานลากจูง หรือแม้แต่งานบรรทุกหนักระบบไฮดรอลิกมีแรงดันสูงและตอบสนองไว เหมาะสำหรับการใช้งานอุปกรณ์ต่อพ่วงหลากหลายประเภท อีกทั้งระบบควบคุมยังมีความแม่นยำมากขึ้น ช่วยให้ผู้ขับสามารถทำงานได้รวดเร็วและมีประสิทธิภาพมากขึ้น มาดูกันที่ภายในห้องโดยสาร Claas Mini Tractor 2025 ถึงแม้จะเป็นแทรกเตอร์ขนาดเล็ก แต่ Claas ให้ความสำคัญกับความสะดวกสบายของผู้ขับอย่างเต็มที่ เบาะนั่งปรับระดับได้ตามสรีระลดแรงสั่นสะเทือนขณะทำงานพวงมาลัยและแผงควบคุมถูกจัดวางอย่างเหมาะสม เพื่อให้ผู้ขับสามารถเข้าถึงปุ่มและคันโยกได้สะดวก หน้าจอดิจิทัลแสดงข้อมูลการทำงานอย่างครบถ้วน ทั้งรอบเครื่องยนต์ความเร็วระดับน้ำมันและการแจ้งเตือนต่างๆ นอกจากนี้ยังมีระบบปรับอากาศที่ช่วยให้ทำงานได้สบายแม้ในวันที่อากาศร้อน เรื่องราคาของ Claas Mini Tractor 2025 อยู่ในระดับที่คุ้มค่าสำหรับคุณภาพและเทคโนโลยีที่ได้รับ แม้จะมีราคาสูงกว่าบางรุ่นในตลาด แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือความทนทาน อายุการใช้งานยาวนานและค่าบำรุงรักษาที่ต่ำเมื่อเทียบกับประสิทธิภาพ ตัวเลขราคาจำหน่ายขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและอุปกรณ์เสริมที่เลือกติดตั้ง แต่โดยรวมถือว่าเป็นการลงทุนที่เหมาะสมสำหรับเกษตรกรที่ต้องการเครื่องจักรคุณภาพสูงและใช้งานได้หลากหลาย สรุปแล้ว Claas Mini Tractor 2025 เป็นแทรกเตอร์ขนาดเล็กที่ตอบโจทย์ทางด้านดีไซน์ สมรรถนะและความสะดวกสบายเหมาะสำหรับทั้งเกษตรกรรายย่อย และผู้ที่ต้องการเครื่องจักรที่มีคุณภาพสูงในขนาดที่ไม่ใหญ่จนเกินไป ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยการออกแบบที่สวยงามและความสามารถรอบด้านทำให้รุ่นนี้น่าจะกลายเป็นหนึ่งในตัวเลือกยอดนิยมในปี 2025 อย่างไม่ต้องสงสัย